เออฮัลโหลโหลโหลสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีฮะ คือวันนี้เนี่ยผมจะอ่าเขาเรียกอะไรกลับมาเยี่ยมแล้วกันนะเออขออนุญาตกลับมาเยี่ยมหน่อยพอดีคิดเอ่อคอนเทนต์ลงคลิปไม่ออก <laughs> เออคิดไม่ออกจะลงคลิปอะไรนะฮะก็ขออนุญาตกลับมา Untitled หน่อยละกันเอ้ยแต่โอ้โหคนเล่นยัง สี่พันแปด อะทุกคนยังเท่าแบบเทียบเท่ากับไอ้รอบที่แล้วที่ผมทำคลิปเลยนะเออมันทำไมมันเหลือหลัก สี่พัน อะไรอย่างงี้วะ ปกติเห็นเล่นกันเป็นหมื่นนะทุกคนนะ งงเลยปะเดี๋ยวลองกลับมาเล่นกันดูนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีปรับระบงปรับระบบอะไรใหม่ นะฮะเดี๋ยวแล้วก่อนอื่นทำไม ตัวผมไม่ใส่กางเกงวะทุกคนฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย กางเกงหายไปไหนอะ โอ้โหกางเกงผมหายครับจาน มันมันมันคืออะไร โอเค โอเคนะทุกคนเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนกางเกงมาแล้วเหมือนกางเกงที่ผมใช้อยู่เหมือนมันโดนอยู่ดีก็โดนลบไปเฉยเลยวะ เฮ้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรทุกคนที่แบบอยู่ดีๆเครื่องแต่งกายใน Roblox ก็โดนลบอะทุกคนเป็นเพราะอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ เอองงมากครับอุตส่าห์ใช้กางเกงของอากินะฮะโดนลบเฉย เนี่ยตอนนี้ผมแต่งเป็นอากินะครับผม เรื่องเชนซอแมน มาเต้นอะไรอยู่ตรงนี้ครับพ่อหนุ่ม เออลองอยากลองเล่นดูครับทุกคนมันจะเป็นไงครับ เล่นทดสอบระบบใหม่ฮะ เขาบอกว่าโกดโดน nerf นะทุกคนไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นผมจะมาลองอู้หู จะมาลองกับฉลามคนนี้ก่อนเลยนะฮะ ทำไมมัน มันหน่วงเหรอหรืออะไร <laughs> เห็นเขาบอกปรับใหม่ไม่ดีนะ อ๋อ เออแล้วเขาบอกว่าโกดโดน nerf แบบไอ สีเขียวอะมันจะขึ้นตอนเรา เอ็ม สอง ใช่ไหมทุกคน นะฮะ แต่คือผมที่แบบเป็นคนเล่นโกดผมไม่ค่อยชอบกด เอ็ม สอง ไปแล้วนะฮะ เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ ยังไงครับ อันนี้หมัดวูฟด้วยนะหมัดที่โกงที่สุดในแพทนี้นะฮะ เออไม่รู้จริงหรือเปล่าพูดมั่วไปงั้นแหละ โอ้โห ทำไมมันดอทหลบยากจังทุกคนแผ่นนี้ หรือว่าผมปิงวะ โอ้โหทุกคนปิงหนักมาก <laughs> ผมปิงหนักมาก โอ้เมื่อกี้เห็นเปล่าโคตรปิงอ่ะขออภัยนะทุกคนนะ ผมปิงหนักมาก ปิงเกินไป ทำไมมันมันดูชิวจังวะ เนี่ยเนี่ยโกดผมโดน nerf แต่มันก็ยังเล่นชิวอยู่เลยเห็นปะ เนี่ยดูดิ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมหมัดโกดผมยังแบบว่าอมตะนะฮะ Never die นะฮะหมัดโกด นี่ครับ เฮ้ย สุดยอดครับหมัด Ghost ผมยังแบบว่า strong คือเขาคิดว่าผมจะ เอ็ม สอง ไง เออ แต่เขาไม่รู้ซะแล้วว่าผมแบบ เป็น Ghost ที่ไม่ค่อยชอบกด เอ็ม สอง นะฮะ เรียบร้อย Ultimate อืมเอ้ยทำไมรู้สึกเสียงดนตรีมันหายอะทุกคน เสียงดนตรีตอนที่มัน ulti อะหายไปไหนอะทุกคนครับ งงครับ มันมันเป็นอะไรทำไมถึงต้องเอาออกครับไม่เข้าใจ มาครับ เรียบร้อย คนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะเขาพิมพ์ว่า จี จี โอเคครับผมผมผมว่าพิมพ์ จี จี นะฮะทุกคน อืม ต่อไปใครดีครับ ตอนนี้โอ้ชนะต่อเนื่องผมสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับทำไมเลือดเขาเหลือแค่นี้วะทุกคน มันเป็นเพราะอะไรวะ โปรเหรอไอคนนี้มันเล่นโปรหรือว่าอะไร โอ้ยโอเคหูตกใจหมด ทำไมเลือดมันเหลือแค่นั้นนะฮะ มันเป็นบั๊กของ game นั่นเอง ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะฮะ นี่ครับ อันนี้เขาใช้แต่อะไร ไม่ได้เล่นนานครับจำไม่ได้ จืบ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  ปล่อยอะ มันจะเป็นอะไรวะ มันคุ้นๆแต่จำไม่ได้วะ shotgun ปะอ๋อเออ shotgun shotgun ท่าต่อยมันคุ้นมากอะอ๋อนี่ไง เห็นท่ารัวก็รู้แล้วนะฮะ shotgun โอเค <laughs> เขายอมออกให้ แสดงเขาขี้เกียจเล่นนะครับผม คนเรานะขี้เกียจเล่น อุ้ย คนนี้เขาแต่งเป็นตัวละครไอ้นั่นนี่หว่า ใน Resident Evil เออฮังนะครับตัวนี้เท่ครับผมผมบอกเลย สู้ไหม เขาเล่น Iron Fist ด้วย เอาไงครับ สู้ไหม คุณกล้ากับ Ghost ไหม เออ ดูทรงเขาไม่น่าสู้ครับงั้นเราเปลี่ยนเซิร์ฟไปได้วะ เออ แล้วเขาออกหนีก่อนเราด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนครับ เอาเป็นว่าผม อ่า เดี๋ยวสรุปในคลิปนี้เลยกันก็ ก็รู้สึกการอัพ patch ใหม่มา มันก็ไม่ค่อยดีนะ การเสถียรความเสถียรอะไรเงี้ย ไม่ค่อยดีนะสำหรับผม เพราะว่า เนี่ยดูดีผม ping แค่สี่สิบสามไม่ก็ห้าสิบเองนะทุกคนยังแบบ เมื่อกี้ยังเล่นแล้วหน่วงอะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ ผมเล่นแล้วหน่วงคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ คือแบบ Ghost อะเวลาผม เจ เอ็ม สองตอนสู้อะมันมันรู้สึกมันกดต้องกดนานมากเลยทุกคน มันแบบต้องกดต้องรอประมาณครึ่งวิอะถึงมันจะ เอ็ม สอง ให้อะเออ มัน delay นะฮะ เอาจริงครับอันนี้จากใจไม่ได้โม้ <laughs> มัน delay อะไรประมาณนั้นนะ โอเคครับทุกคนก็ patch ใหม่เป็นไงบ้างครับใน map Untitled นะฮะเออเป็นไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ตอนนี้ streak ผม stack stack หรือ streak เนี่ย <laughs> คือแล้วแต่จะเรียกอ่าชนะต่อเนื่องผมก็ สองร้อยเก้าสิบแปดนะครับผมทุกคน เออเฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้สนใจเหรอ เห็นเห็นคือเห็นเมื่อกี้เดินมาไงนึกว่าสนใจมาสู้ <laughs> โอเคนะทุกคนนะก็ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะทุกคน ใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนนะเออใครมีอะไรอยากพูดคุยกับผมเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านทุกเมนต์นะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม นะฮะบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว